อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุกครับ บังคับคู่ต่อสู้ใช้เม็ดปิด อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาที่จอห้า คู่ต่อสู้หลบม้าขึ้นไปงอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาซ้อนครับ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นงอสอง อาจารย์นกกระจิบหลบเรือมาที่ชอหนึ่ง คู่ต่อสู้ หลบม้าขึ้นไปขอไข่สามจะนำม้าไปรุกฆาตกินโคนนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้าเข้ามาบุกครับ โดยไม่กลัวว่าคู่ต่อสู้จะใช้ม้ารุกฆาตกินโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนขึ้นมา คู่ต่อสู้นำม้า ที่คอห้านะครับกินโคนไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาซ้อนจะกินเม็ดรุกจนครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ต้องแก้จากการถูกรุกจน ถอยโคนมาผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินโคน เม็ดกินไม่ได้ครับอยู่ตากดของเรือ คู่ต่อสู้นำโคนไปรุก อาจารย์นกกระจิบมุดขุนขึ้นมาเลยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยม้ากลับมา โดยยอมทิ้งม้าเลยนะครับแต่อาจารย์นกกระจิบไม่กินม้าครับผมแต่ขอกินขุนแทนครับนำโคนมา รุกจนครับผม